ไหนวะ
มีอะ
อ๋อ เก็บ ไปขึ้น3 2เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้รีเดี๋ยวให้รี
ครึ่งแล้วครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
คุณเล่นบนเขาบนนู้นเลยไป เขาเนี้ย
ไม่ได้หมอกลงโอ้โหถือเป็นกลรอแล้วไอ้เหี้ย
ไป บนสุดเลยบนเท่าที่บนได้อะเขาเนี้ยแหละบนสุดเลย
จะเจอเอาสิ
เตรียมปืนไว้ดิ
เตรียมแล้ว
โอเค 3 1 3เอ้ย
เนี่ยบนเขาเลย
ฟังเอาวะ
หลังหินหลังหิน ไปหลบหลบหลบก่อนหลบก่อน
ไอ้ฝัดโดนกูฮุบเม็ดเลยเหี้ย
ตรงเราอยู่ได้
ทีมอยู่ไหนวะ ตอนนี้ปลาสมองได้เปรียบเว้ย
สมมติเป็นสองโลกดีมตายชุบไม่ได้ ดีมมันหมอกกูมองไม่เห็น ดีมมันหมอกกูมองไม่เห็น มันหมอกโลกมองไม่เห็นกูเลยไม่ไป
เห็นจุดละ ทีมเนี่ยมันอยู่ซ้าย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวกูดูหลังให้ไอ้เหี้ยเอ้ยไปนู่นหมดเลย
ซ้ายล่างหรืออะไร
โดนตีชาร์จ
ฮัลโหลรอบเรารอบเรา
โดนตีชาร์จอยู่มันโดนตีชาร์จอยู่
ช่างมันช่างมัน เราไม่ต้องสนใจมัน มันมาตรงเราไม่ได้แน่นอน เราดูของเราดีกว่า เดี๋ยวมี airdrop
วิ่งอยู่
ยิงเลยยิงเลย
ต้องหิน โดนมานัดหนึ่ง
ที่กูติ๊กมีคนเดี๋ยวช่างมันไม่ต้องดู
เฮ้ยเสียงอยู่ใกล้เปล่าวะ
เออเหมือนได้
มี
ของ airdrop เนมมีคน เก็บอยู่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  หลบไปแล้วหลบไปแล้ว
ต้องปรับสว่างสุดอ่ะมันถึง
เฮ้ยโดนหัวเม็ดนึงไปแล้วกู
ทุกคนปรับมูวี่เลยก็ได้
ปรับสดใสอยู่จะสว่างสุด มองไม่เห็นนะมืดจัดไอ้เหี้ย ดูวงก่อน วงไปไหนอะกูขอร้องเหอะอย่าบีบขึ้นเขา
เชี่ยมูวี่โอ้
เฮ้ยสวยอยู่ต่อ เขานี่ขึ้นได้ไหมอาจจะได้นะระวังเขาระวังเขาบนหัวเราอะ
ดีมเทรด
กระเป๋าหนึ่งไอสัตว์เอ้ยกูชีวิต นักคนหนึ่ง เราต้องเอาสักข้างหนึ่งอะเดี๋ยววงหน้า ไม่เป็นไรอยู่นี่ก่อนอยู่ก่อนวงหนึ่ง ไอ้เหี้ยเสื้อเหลืองน็อกนะตัวแรกอะแค่น็อก มันอยู่แถวนั้นอะ อยู่แถวนั้นอะตัวหนึ่ง
น็อกวงหนึ่ง
น็อกหนึ่งตายหมดตายหมด ตรงไหนตายวะไม่มีเสียงปืนเดี๋ยวว่าไกลเรา
ไม่เห็น หมอกแม่งลง
กูก็ไม่เห็นพยายามมองอยู่ หมู่บ้านเนี้ยยังมีอยู่ด้วยไอสัตว์ นี่ไง
เห็นละ
ยิงเจ็บจังวะมองไม่เห็นเลย
จะชาร์จหมู่บ้านปะจะชาร์จปะปั๊มยาปั๊มยาเดี๋ยวขับรถให้เลือกจะชาร์จหรือจะอยู่ต่อ
บ้านนั้นเลย
เออ เร็วดิตอบจะชาร์จหรือจะอยู่ต่อ
ไม่รู้ดิ แค่ตัดสินอะไรวะ
กูต้องดูกูก็ดูหลังมึงดูหน้าไปดูให้หมดเลย ดูหลังเข้า ไม่ต้องไปอยู่นี่อยู่นี่เล่นขอบวง กูดูหลังอยู่ผมบีบแล้ว หมอกหายว่ะ
สบายเลยสโมก สองตี้เหรอ
ระวังนะใจเย็นนะกูดูหลังอยู่หลังเคลียร์หลังเคลียร์หลังไม่มีแล้ว
เอ้ยไม่ต้องผมไม่ต้องผม
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ข้างหลังเหรอ จะทางแล้ว
ตาย ไม่
ไม่วิ่งรอ
ต้องออกไปไม่ต้องอ ออกไปไม่ต้องออกไป
ดูจอยดีแล้วกันดีมแอร์นะ อยู่ในห้องน้ำในดิ
เดี๋ยว
ดีมีตัววิ่งอ้อมมาอีกนะ
สวย
น็อกสวย
ชาร์จเลยไปแล้ว
ชัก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 ลูกปืนชักลูกปืนก่อน M4 หมดแล้วเหรอกระสุนอะ เก็บศพพี่ไปก็ได้เออ
มันน็อกอยู่เฮ้ยไอ้เสียเนิน
พอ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 
ดีมาหากูดีมาหากู ดีมาข้างๆกูเลย
ผมอยู่ข้างหลังนี่พี่อา
ดีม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 
ทิ้งกระสุนแล้วเก็บ
เฮ้ยเอามาไหมวะ
เอ้ากระสุนกูเหลือ140นัดแต่ได้อยู่มั้ง
ไปไปไป
ดีมน็อกไหน
เนินยิงเนิน
ไม่ได้ด้วย หลังมาแล้ว3ตัว
ฝั่งไหนพี่
อย่าอยู่ตรงนั้นดิ ออกขวา3ตัว
ขวามีขวามันเองอยู่เข้ามาเข้ามาเลย
ไม่เข้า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 
จะโดนระเบิดเอา ไปมีตีบอลเขายิงให้อยู่ น็อกวงหนึ่ง ตายวงหนึ่ง ที่ในปั๊มยาน้ำเลย
ยาไม่มี
ล้มหมดเลย
มาเอาทิ้งแล้วยาทิ้งแล้ว
พันพันพันเต็ม
ทิ้งไม่ติดว่ะอ่ะทิ้งใหม่
พันให้ขาวพี่พันให้ขาว
ซ้ำ
ตายเลยเหรออ๋อซ้ำ
ซ้ำ อยู่หลังห้องน้ำอ่ะห้องน้ำที่มันมีรูอ่ะ
ก็แปลว่า มันมีสามคนฝั่งนู้นเอ้ยวงเรา พี่เนมดูซ้ายหน่อยเออ
ซ้ายมีซ้ายมี
กัน อยู่ตรงข้างบ้านนะพี่ นี่ไง
ขวาเข้าข
AW
วาเข้า ขวาใกล้เนมหยุด
อย่าเพิ่งชักอย่าเพิ่งชัก
ขวาใกล้
หลัง ความยาก
น็อก เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้
ผมปั๊มยานะ
เนม กูปั๊มเหมือนกัน
ประชิดเหรอมีตัวประชิด
กูเหลือ40นัดนะกระสุน
พร้อม
เดี๋ยวกระสุนเหลือ40นัดเนมขอกระสุนหน่อยทิ้งเลย
ข้างหลังพี่อะ ชุบกันอยู่
ทิ้งกระสุน ลากทิ้งเลยลากทิ้งเลยเออโอเค
ทิ้งไปแล้ว
โอเค
ชักกระสุนอยู่ไอ้แฮะอยู่แฮะชุบกันอยู่
ข้างหลัง
การจะขึ้น ขึ้นแล้ว
ตาย กูปั๊มยา
อย่าเพิ่งชักกระสุนพี่
แป๊บนึง
อีกสองตัวอีกฝั่งหนึ่งเหรอ ตรงบ้านเดี๋ยวมาร์คให้ละ
ยาน้ำหมด
บ้านนี้ บ้านมาร์คเขียวเลย
บ้านเนี้ย เฮ้ย
ข้างหลัง
เก็บศพแป๊บนึงงั้นน่ะ
แกต้องส่งเขียวว่าเผื่อแหละ
เออ เหลือละ เนมมานี่ ทิ้งแล้วเนมทิ้งแล้ว
สวย
ไอ้เหี้ยป่าระเบิดป่าไม่เป็นไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดระวังระเบิดกู
ไม่พี่เวลาปลาอย่ายังคอพี่ ปลาอย่างเนี่ยปลาตรงนี้ก็ได้เว้ยปลาแล้วกระโดดเอา
กูปาระเบิดไม่เป็นคุณปาบอกไง
เฮ้ยเราอยู่พี่ยังอยู่ในวงนะ
อมก
พี่เนมเตรียมยิงกาดเลยพี่
ระเบิดมีไหมปามั่วไปดิ
ไม่มีพี่
เฮ้ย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 
ปลาไปปะ
เนม
ประชิดประชิด
ขวา ขวาบ้าน
ซ้ายพี่
ดูซ้ายให้
โอ้มันเข้าไอ้นั่นน่ะไอ้กำแพงอ่ะแน่นอน เห็นยัง
ไม่เห็นตรงกูเหรอไม่เห็น
เออเออ
ระเบิดมาไปแล้ว
เปิดทอก ปาสโมยเขาอีก
เนมเนมฟัง ไปเนม น็อกหนึ่ง
เนาะอีกตัวหนึ่งนอน
อีกตัวอยู่ไหน
นอนอยู่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ตายวะ
เหี้ยกูเห็นตัวเดียว
ออกนอนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ก็อย่างดีว่า5 คิวอิ่มอยู่